พูดถึงการติวเข้มนัดรวมหัวหน้ารัฐบาลที่มาร่วมกันดินเนอร์นะคะให้กับคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยเพื่อที่จะเตรียมตัวเข้าสู่ศึกซักฟอกวันที่ 14-16 มีนาคมนี้ คุณอุ๊งอิ๊งบอกว่าโอ้โหหัวเราะมากกว่าทานข้าวอีกค่ะแล้วก็ได้ฟังประสบการณ์จากทุกท่านนอกจากนี้คุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยบอกว่าเราต้องทำให้นายกเนี่ยมั่นใจในการอภิปรายในครั้งนี้ซึ่งถือว่าเป็นครั้งแรกของนายกนะคะแต่ว่าสำหรับตัวเขานั้นครั้งที่ 6 แล้วแล้วก็ฝากบอกถึงนายกด้วยบอกว่าไม่ว่าจะมีแรงกดดันขนาดไหนมีคำพูดที่รุนแรงขนาดไหนต้องมั่นคงในอารมณ์ให้อยู่ในการบ้านที่เตรียมเข้ามาหลังจากนี้ก็จะผ่านได้อย่างราบรื่นเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาจับตากันดูนะคะวันที่ 24-16 มีนาคมนี้ศึกซักฟอกครั้งแรกของนายกอุ๊งอิ๊งจะเป็นอย่างไรจะเผ็ดร้อนขนาดไหนติดตามกันได้เลยค่ะ
ดูคอนเทนต์ระดับโลกในราคามิตรภาพกับโมโนแม็กซ์ลูกค้า AIS กดดอกจัน 678 ดอกจัน 4 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก ลูกค้า True dtac กดดอกจัน 336 สี่เหลี่ยมแล้วโทรออก